ด้วยความมุ่งมั่นด้วยความปรารถนาที่ให้มีโชค ขอให้มีลาภกับเลขเปลี่ยนชีวิตเถอะนะมีคุณป้าท่านหนึ่ง ท่านมีเมตตากับโจ้นะท่านบอกว่าให้ตัวเลขแล้วก็อยากจะให้เลขเหล่านี้ ไปช่วยสร้างบุญไปต่อเติมยอดกฐินที่สายบุญ SURINTV ร่วมกันสร้างร่วมกันทำมานะฮะด้วยความวาดด้วยความหวังด้วยความรักและด้วยความปรารถนาดีนะฮะคุณป้าให้ผมเนี่ยงวดที่แล้วผมไม่เชื่อนะต้องกราบขออภัยหุ้นส่วนญาติธรรมและคณะสายบุญด้วยนะและไม่ได้เล่าเอาไม่ได้มาเล่านะเพราะว่าเวลาเขาบอกผมต้องตรวจทาน ประมาณ3งวดก่อนนะฮะมันทำเลยให้ทำให้เสียโอกาสนะมันก็เป็นตรรกะของตัวผมเองเนี่ยทำให้มันคลาดโอกาสงวดที่แล้วป้าให้มา66ป้าให้มา02นะฮะแต่ว่างวดนี้ ป้าให้มาหางเดียวให้มาชุดเดียวนะคุณผู้ชมจะตามหรือไม่ตามก็แล้วแต่นะฮะ ป้ามหาเฮงนะ ผมเรียกว่าป้ามหาเฮงแล้วกันคอยดูว่างวดต่อไปป้าจะให้อะไรเหมือนกันนะฮะอ่ะคุณผู้ชมครับทุกสิ่งทุกอย่างถ้า ฟ้ามีตา สวรรค์มีใจ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ป้าวาดป้าหวัง ทุกสิ่งทุกอย่างก็คงพรั่งพรูนะทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะอ่ะทุกคนจดด้วยปากกาสีแดงๆนะทั้งไปและกลับนะ1551ครับ1551ครับนี่คือตัวเลขจากคุณป้า มหาเฮงครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าตัวเลขเหล่านี้จะไปออกจริงๆที่ กองฉลากนะฮะ1551นะฮะป้ามหาเฮงนะ อ่ะเฮงไว้ก่อนนะฮะเฮงไว้ก่อนพ่อสอนไว้นะอาเฮงตัวเลข เป็นอย่างไร คุณพิสูจน์ดูก็แล้วกันว่ามันน่าที่จะลงทุนหรือไม่และมันน่าที่จะ เอามาเป็นตัวเลขเปลี่ยนชีวิตสำหรับผู้คนที่ใช้ในเรื่องราวของการเสี่ยงโชคเป็นใบเบิกทางสำหรับเงินเทวดาเงินนางฟ้าเงินสวรรค์นะฮะอ่ะก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะผิดถูกไม่มีใครตอบได้แบบ 100% มาจากสูตรคิดมาจากสูตรคำนวณมีเข้ามีหลุดอ่ะตัวต่อไปมาจากไหนครับมาจากนางฟ้าแสนสวยนางฟ้าแสนดีนางฟ้าพารวยนะฮะอ่ะสดสดร้อนร้อนนะฮะนางฟ้าพารวยเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมไปดูก่อนนะฮะ ไปดูตัวเลขจากนางฟ้านิดหนึ่งอ่ะทุกคนพร้อมแล้วยังงวดวันที่16 ตุลาคมนี้ นานๆจะมาทีถ้าไม่มั่นใจไม่ให้ครับ ถ้าไม่มั่นใจไม่ให้ครับอ่ะมาดูกันดีๆครับว่านางฟ้าพารวยงวดนี้จะให้อะไรยังไงนะฮะอ่ะนางฟ้าพารวยงวดนี้ให้4ชุดเอาไปลุ้นบนเอาไปลุ้นล่างนะครับให้4ชุด2ตัวเนี่ย เอาไปลุ้นบนเอาไปลุ้นล่างนะครับอ่ะคุณผู้ชมจดนะฮะ05 05ครับคุณผู้ชมครับ อ่ะต่อไปครับ15นะได้05ได้15ขยับหลัก10ไปนิดนึงนะอ่ะสังเกตดูนะหลักหน่วย ยังเป็นเลข5เหมือนเดิมนะหลักหน่วยยังเป็นเลข5เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือหลัก10นะคือ05 15อ่ะ15เอาปากกา สีแดงๆวงกลมไว้ที่15ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมีเฉลยนะครับอ่ะเอาปากกาสีแดงวงกลมไว้ที่15คุณทุกที่จดไว้ด้วยนะจดไว้ด้วยนะครับ05 15โอ้โหพอพูดถึง15ถึงก็ไอเลยนะฮะ คุณตุ๊กกี้ตอนนี้ก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับก็พยายามดื่มน้ำอุ่นๆดื่มยานะทานยารักษาตัวรักษาสุขภาพอ่ะต่อไปครับพี่น้องประชาชน นะ06 06และ16ครับ06และ16ครับตัวเลขทั้งหมด4ชุด ตัวเลขทั้งหมด4หาง ชอบไม่ชอบใช่ไม่ใช่ออกไม่ออกตอบไม่ได้แบบ 100% นะครับเพราะว่าไม่มีใครรู้ว่าตัวเลขจะออกอะไรกันแบบ 100% นะใครบอก 100% ล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่อ่ะทีนี้ทุกคนครับ เตรียมปากกาสีแดงๆนะ อ่ะตุ๊กกี้เตรียมปากกาสีแดงๆนะทุกคนนะ3ตัวมันอาจจะแตกก็เป็นไปได้งวดนี้เพราะว่าหลายคนหลายท่าน เคว้งคว้างต้องบอกว่าเคว้งคว้าง งวดที่แล้วมันถูกรับประทานกันไปเยอะ นะงวดนี้ขอให้กลับมาคืน100เท่าแสนเท่าก็แล้วกันนะต้องยอมรับนะถ้าเบิ้ลถ้าหาบมาจริง มันก็หลุดลุ่ยสำหรับสูตรคิดสูตรคำนวณนะอ่ะ3ตัวตรงๆกรุณาเขียนตัวแดงๆนะอาจจะไปตรงกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์อาจจะไปตรงกับใครของใครก็แล้วแต่แสดงว่าเลขมันมีโอกาสหรือเปล่าเนี่ยครับ715อ่ะคุณผู้ชมจดไว้นะครับ715 715นะ715 705นะ715 705นะฮะ715 705นะครับแล้วก็706 706 716นะ นางฟ้าพารวยคิดว่า เลขหลักร้อยคือเลข7นะแล้วลูกบอลกลมๆที่กองฉลากกองฉลากนะไม่ใช่กองฉลอกนะ <laughs> หลายคนหลายท่านก็พอจะถูกลอตเตอรี่กันบ้างนะหลายคนหลายท่านก็วืดไปวืดมาไม่ถูกสักทีนะฮะอ่ะเพราะฉะนั้น3ตัวนะฮะเอา7ไปไว้หลักร้อยครับก็เอามาใส่เป็น705มาใส่เป็น715มาใส่เป็น706มาใส่เป็น716นะฮะอ่ะเพราะฉะนั้นถ้า3ตัวจะให้เอาปากกาสีแดงวงคุณคิดว่าจะเอาไปวงไว้ที่ตรงไหน นะฮะอ่ะ ตอบง่ายๆก็แล้วกันอ่ะเตรียมปากกาสีแดงๆนะ3ตัวเจาะเจาะ3ตัวเน็ตเน็ตเม็ดเดียวคือ715นะงวดนี้เต็ง715นะครับ715อ่ะส่วนตัวรองครับ ส่วนตัวรองคือ716นะฮะ ยึกยึกยักยักมาพอสมควรนะฮะสำหรับเลขสร้างบุญเนี่ยจะออกไม่ออกจะออกไม่ออกออกจะออกออกหรือเปล่า <laughs> อันนี้รออึดใจเดียว รออีกอึดใจเดียวฮะช่วงเข้าพรรษาแบบนี้ อีกไม่กี่งวดนับไปแล้วเหลือประมาณ3งวดมันจะวนเวียนกลับมาอีกหรือเปล่านะครับสำหรับ เลข อดีตนะเลขเวียนเกิดนะเคยออกมาแล้วสำหรับเลขสร้างบุญ761ใช่ไหม761แล้วก็75ใช่ไหมอ่ะ761แล้วก็75ล่างใช่ไหมที่เราเคยมีโชคมีลาภกันจนกลายเป็นตำนานเลขสร้างบุญเอาละฮะนางฟ้าพารวยนะอ่ะวันนี้ตัวเลขแนวทางค่อนข้างที่จะ ชัดเจนนะฮะ4ชุด4หางครับไปลุ้นบนไปลุ้นล่างนะครับไปลุ้นบนไปลุ้นล่างใส่7ไปหลักร้อยก็ออกเป็นในส่วนของ3ตัวตรง3ตัวโต๊ดนะชอบก็ตามครับไม่ชอบก็ผ่านผิดถูกอย่าด่าอย่าว่ากันนะฮะเป็นเพียงแนวคิดเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะฮะอ่ะ คุณตุ๊กกี้ ขอปากกาสีแดงๆหน่อยนะถ้าเกิดว่า3ตัวมันยังไม่มา3ตัวมันยังไม่ปรากฏ นะมันก็จะต้องวงกลมไว้ที่15อยู่แล้วนะอ่ะวงกลมไว้ที่15ตัวรองคือ716นะขีดเส้นใต้ไว้หน่อยนะครับอ่ะหลายคนหลายท่านน่าจะได้รู้ว่าตัวเน้นตัวเจาะคืออะไรนะครับเนี่ยฮะ ทั้งไปและกลับ จัดหรือตาม หรือไม่ก็แล้วแต่นะครับจัดหรือตาม หรือไม่ก็แล้วแต่นะครับสำหรับ15นะฮะอ่ะ3ตัวมันอาจจะเป็นเรื่องยาก สำหรับการคิดสำหรับการคำนวณนะครับแต่ไม่แน่ครับ ไม่แน่ครับทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้เสมอครับคำนวณผิด บอกได้เลยว่าการคำนวณผิดคำนวณแล้วไม่ออกจริง ที่กองฉลาก เป็นเรื่องธรรมชาติ เป็นเรื่องธรรมดานะถ้าคำนวณ แล้วไปออกจริงๆนั่นแหละ มันกลายเป็นเลขมหัศจรรย์ นะฮะอ่ะรักกูรูท่านไหนตามกูรูท่านฮะอ่ะหมั่นทำบุญสร้างกุศลทำนุบำรุงศาสนาที่คนเคารพนับถือนะครับช่วยเหลือเกื้อกูลคนที่ลำบากคนที่ยากไร้คนที่ยากจนนะเมตตาธรรมค้ำจุนโลก บุญสำเร็จได้ด้วยการแบ่งปันอ่ะวันนี้ลากันไปตัวเลขที่ชนกันหรือไม่อย่างไรคุณสัมผัสได้ด้วยตัวของคุณเองนั่นคือเลขเปลี่ยนชีวิตสำหรับคลิปนี้ลากันไปครับบุญรักษาเทวดาคุ้มครองสวัสดีครับ